บ้านฝั่งตรงกันข้ามเขาจะตัดต้นไม้ ดูคนของฉันไปตะปีนดิ ตัวก็ใหญ่ยังจะไปตะปีนกับเขาอีก แต่พูดถึงว่านะคะ นี่คือเขาเรียกว่าอะไร เขาเรียกว่า เพื่อนบ้านช่วยกันนะคะ เนาะช่วยกัน มนุษยสัมพันธ์ดีหรือว่าก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกันเนาะดู ลุงอ้วนยังอยู่กลางต้นนะคะ <laughs> เข้าไปช่วยเขาเนาะตอนแรกเขาก็ค่อยๆทำอ่ะบ้านฝั่งตรงข้าม แต่เห็นเขาทำนานแล้วค่ะ ทำเห็นไหมจนช่องประตูช่องรั้วเขาข้างล่างอ่ะ พังไปแล้วรอบนึงนะ อันนี้เขาเอามาใส่ใหม่ เอามาใส่ใหม่ เห็นไหมคนละสีนะคะ ดูรั้วข้างล่างเขาว่าคนละสีเนาะเอามาใส่ใหม่พอเอามาใส่ใหม่แล้วเขาก็ตัดทยอยตัดกิ่งไม้มันก็หล่นมาฟาดอีกทำให้ รั้วของเขาพังลงมาอีกเนาะวันนี้ลุงหยุดนะคะ ลุงก็เลยข้ามไปช่วยเขาเนาะ ก็เอาบันไดอันเนี้ยบันไดด้านเนี้ยเป็นบันไดของบ้านเราเอาไปช่วยเขา แล้วลุงก็ไปช่วยเขายึดอยู่ตรงนั้น ก็วันนี้หวังว่าคงจะลงหมดมั้งน่าจะลงหมดนะเนี่ยรู้สึกว่าจะเอากิ่งใหญ่ลงเลย มัดเชือกแล้วก็จะเอากิ่งใหญ่ลง ก็อันนี้เป็นเพื่อนบ้านใหม่เขาเพิ่งเข้ามาอยู่ค่ะ เข้ามาอยู่รู้สึกว่า จะก่อนโมนาไม่กี่วันหรอก แต่เขาก็น่าจะเป็นไม่ใช่คนเดนมาร์กเนาะเป็นคนประเทศอื่น แต่ เขามีหน้าที่การงานเขาก็สามารถซื้อบ้านเนาะอันนี้คือบ้านของเขานะคะ ของบ้านเพื่อนบ้านเนาะ แล้วก็มีแฟนเขายืนอยู่ข้างข้างล่าง ตัวยังไม่พ้นรั้วเลยแฟนเขาแต่ก็น่าจะเป็นคนต่างชาติเหมือนกัน แต่เขาก็ทำงานดีค่ะ มีงานมีการทำเนาะ สามีอยู่บ้านเขาก็ทำงานบ้านรับลูกแล้วก็ ทำความสะอาดบ้านดูบ้าน อันนี้ก็คือชีวิตของครอบครัวฝรั่งต่างประเทศเหมือนกันเนาะ ดูแลซึ่งกันและกันเป็นเพื่อนบ้านกัน แต่ซอยบ้านนี้ซอยบ้านโมนาคือเป็นซอยฝากเพื่อนบ้านนะคะ ก็คือใครไปไหนมาไหนเราจะคอยดูบ้านให้เพื่อนบ้านในซอยค่ะ เป็นหูเป็นตากันเนาะ
และแล้วกิ่งที่หนึ่งก็ตัดได้แล้ว หลังจากนี้มาโมนาก็เดินข้ามไปดูเขาเนาะ
Fisse, fisse.
ขึ้นลงขึ้นลงหลายรอบมากเลยอ่ะ เขาแบบโอ้โหแบบขึ้นลงขึ้นลงจนเมื่อยอ่ะ ดูจากเนี่ย
Halleluja.
ทั้งเปลี่ยนมุมขึ้นแล้วก็โอ้โหแบบสุดๆน่ะขึ้นลงจนเมื่อยแล้วก็คนที่ขึ้นไปตัดนะก็คือเจ้าสามีเจ้าของบ้านนะคะ ตัดจนเมื่อยอ่ะคือแกเอาเลื่อยธรรมดาเลื่อยมือธรรมดาเนี่ยขึ้นอีกแล้วขึ้นอีกแล้ว เปลี่ยนมุมด้วยแล้วขึ้นด้วย แต่ยืนข้างนี้ที่แกขึ้นไปตัดนะเป็นอะไรที่แบบเขาเรียกอะไรขี้เลื่อยอะค่ะ ขี้เลื่อยมันเข้าตาแกเนาะ น่ากลัวแกขยี้ตาแล้วกลัวแกหล่นมากเลยอะเพื่อนบ้านต้องมาช่วยคือมาช่วยลุ้นอยู่ข้างล่าง 2-3 หลังที่อยู่แถวๆนี้เลยค่ะ วันหยุดของลุงเหยียนก็ เป็นวันที่ช่วยเพื่อนบ้านเนาะแต่ละวันแต่ละวัน
ขอบคุณค่ะ
ลุงเหยียนมี เพื่อนบ้านต้องคอยช่วยเหลือบางวันก็ คอยดูบ้านหลังอื่นๆอ้าวมีรถมาดูดน้ำอีกแล้วดูดน้ำท่อระบาย โอเคค่ะวันนี้โมนาก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ดูให้จบนะคะอีกเหลืออีกนิดเดียวค่ะคอยลุ้นว่าให้กิ่งใหญ่มันลงก่อนค่ะ